ยินดีต้อนรับสู่ ช่องแม่น้ำหวานน้องราชตะนะคะ สวัสดีวันช้างไทย วันนี้เราก็กินผลไม้โต๊ะจีนนะคะ อยู่ที่ศูนย์คชศึกษานะคะ ช้างร่วมร่วมเจ็ดสิบแปดสิบเชือกนะคะ ก็จะมีช้างงาช้างพาย ช้างแสดง ช้างแท็กซี่ทุกทุกช้างเลย ช้างชราเชือกไหนมาได้ก็ได้มานะคะ ขออนุญาตเก็บเป็นรายละเอียดนี่ อันนี้พี่ยอดทองดำดงดำดงนะคะพี่สุโพธนะคะ นี่หวานหวานก็มาตาตาก็มา ทีแรกนึกว่าจะได้ขี่หวานหวานดีนะควันเปรมเขากลับมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ แม่แม่ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ วันช้างไทยนะคะ ที่โครงการเขาก็จัดบุฟเฟ่ผลไม้นะคะ ให้กับน้องช้างในโครงการนะคะ ก็จะมีกล้วยมี ลูกสับปะรดนะคะ มีแตงกวา มีแตงโม มีข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารครบถ้วน เด็กๆก็เลือกกันแบบจัดสรรกันกินแบบไม่ถูกเลย หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งกินให้อิ่มแบบเต็มจุกนะคะ แขกผู้มีเกียรติก็มากันเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยนะคะ แต่จวบแบบชิลมากแม่นอน นอนอยู่บนหลังน้ำหวานแล้ว ชิลมากไม่มีใครชิลอ่ะเด็กๆก็ป้อนกันใหญ่เลย เด็กๆก็ป้อนใหญ่เลยนะคะเด็กๆ
ได้แล้ว
ดูตาตา เออตาตาบอกผมจะกินหญ้าครับ สงสัยกินผลไม้แบบว่านี่แหละอ่ะกินหญ้าแล้ว ตาบอกไม่เอาไม่เอาเออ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 ผมจะเอาหญ้าผมจะเอาหญ้า เอออีแม่ก็กินละกินหญ้าแล้ว กินหญ้าแล้วกินหญ้าแล้ว ก็เป็นความสุขของเด็กๆเนาะแม่ๆค่ะได้กิน เอ่อ ผลไม้รากไม้นะคะ อร่อยอร่อย ก็ฝากแม่ๆนะคะเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ให้ชมภาพบรรยากาศ มีของกินเยอะแยะเลย นึกว่าจะมาไม่ทันกันแล้ว ทั้งกินทั้งห่อนะ ใครใครแบบ อ่า ใครแบบมีแยงมาด้วยนี่ห่อกลับบ้านเลยหญิงหวานไม่ได้ใส่แยงนะคะ หญิงหวานอ้วนมากแล้วเวลาใส่สายรัดแยงก็คือมันจะรัดช่วงนม อ้วนมากนะคะลดน้ำหนักไม่ลงเลยหญิงหวานเรา ทั้งกินทั้งห่อดูสองแม่ลูกอ้วนอัวกันมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ